สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันมาพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า คุณครูแนนและคุณครูแววแต่งตัวแบบนี้จะไปไหนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุณครูทั้งสองคนกำลังจะไปวัดกันค่ะ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะคะ มีวันหยุดสำคัญทางศาสนาทั้งหมด สองวันด้วยกัน ได้แก่วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับวันอาสาฬหบูชากันก่อนนะคะ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ของทุกปีเลยนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก ทำให้มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครบทั้งสามองค์ และวันเข้าพรรษาก็คือวันที่พระสงฆ์นะคะจำอยู่ที่วัดไม่เดินทางไปไหน เพราะในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝนที่ชาวบ้านกำลังเก็บเกี่ยวปลูกข้าวทำไร่ทำสวนกันค่ะ เพราะฉะนั้นในเวลาสามเดือนนี้พระสงฆ์จะจำอยู่ที่วัดไม่เดินทางออกไปไหนค่ะ
ค่ะ และในวันสำคัญทางศาสนาแบบนี้นะคะ เราควรไปทำบุญตักบาตร เด็กๆอาจจะตักบาตรที่หน้าบ้านของตัวเอง หรือไปตักบาตรที่วัดนะคะ ไปฟังเทศน์ ฟังธรรม รับศีลรับพร หรือว่าไปปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะคะ และในตอนเย็นเด็กๆก็นำดอกไม้ ธูปเทียน ไปเวียนเทียนได้ที่วัดเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่ปลอดภัยเด็กๆคิดว่าเราจะไปทำบุญตักบาตรอย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ดีคะ ลองไปคุยปรึกษากันกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ แล้วถ้าได้เรื่องอย่างไรมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูแววและคุณครูแนนก็ขอตัวไปตักบาตรทำบุญก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ